ถ่ายไว้ถ่ายไว้ เอา
เอาหมวกกันน็อกกู
เอาไงวะนะเอายังไง อ่านั่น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  นั่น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 เก่ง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 เออเออเออลงอยู่ไรจ้ะเออเอาล่วง
น็อกไหมน็อกสิ
น็อกไปแล้วจ้า
หมัดเดียวน็อก ของขอก็ไม่ได้ข่าววินสำนองเอ้ย
ใครจะช่วย
รถหอดเอาขึ้นมาได้มาที่นี่
ช็อตเด็ด อยู่ไรจะลุยไร
บินแล้วคนนี้ก็กลับมาใช่ไหมคะกลับมาแล้วก็มาถามหมวก
เขาติดบินเท่าไหร่
1,150
เขามาประจำอ่ะที่นี่เขามากินประจำอ่ะ
ไม่มากินกันประจำเขามากินกับเด็กที่เนี่ยค่ะกินแล้วก็เลี้ยงดื่มแต่ทีนี้เขาบอกว่าเขาจะไปโทรศัพท์ก่อนไปโทรศัพท์พอคุยเสร็จก็เขาก็เดินกลับไปแล้วคนนี้เขาไปนั่งวินมาจากไหนไม่รู้ แล้วมาถามหาหมวกบอกหมวกไม่มีแล้วบอกจ่ายค่าบินบินเขาจะเอา200เขาก็ไม่ยอมจ่ายก็ไปมีปัญหากันอยู่หน้าค่ะ
อ๋อผู้ชายวินจะเก็บตังค์200
ใช่เพราะว่า
แต่เขาไม่ยอมจ่าย
ใช่เขาเหมาวินมาจากไหนไม่รู้
แล้วเขาเมาป่ะ
เมามากเพราะว่าเขากินเบียร์ช้างไป10 กับ 10 กว่าขวด
ตั้งแต่กี่โมงครับตั้งแต่กี่โมง
กี่โมงอะแหวนประมาณกี่โมง ไม่ได้เรียกไม่ใช่เขากินตั้งแต่ ประมาณ 4 ทุ่มครึ่ง 5 ทุ่มนี่แหละ
แล้วช่วงที่เกิดเหตุนี้ประมาณกี่โมงครับ
เกิดเหตุก็ดึกแล้วนะ
แล้วจากที่โดนวินชกอ่ะ เขาลงไปสลบเลยป่ะ
ใช่เขาก็นกเลยเขาก็
แล้วใครช่วยเขาเลย
ก็มีตานู้นแล้วก็พากันเอาน้ำแข็งเอาอะไรอย่างเงี้ยมาเช็ดเขาใช่
แล้วเขาก็กลับห้องโดยปกติ
มี กระเทย
เมื่อกี้
มีกระเทยคนนึงแล้วก็เด็กที่บาร์นู้นไปส่งที่โรงแรมที่ reception เขาบอกว่าเขาก็เป็นแบบนี้แหละประจำแต่บินก็ยัง
เขาติดใจจะเอาความอะไรบ้างที่โดนตก
ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไม่เจอหน้า
ไม่เอาหรอกมั้งเมื่อกี้เข้ามาแต่พี่ไม่อยู่อะแม่ไม่อยู่
เมื่อกี้มาเหรอ
มาถามหาหมวก
เขามาถามหาหมวก
แล้วเขาจ่ายบินเนี่ยครับ
ยังจ้ะ
บินทางร้านก็ยังไม่จ่าย
ใช่
พันเท่าไหร่นะ
1,150 บาทนี่แหละ 1,150
ประมาณ 1,100 เนาะ
ตรงนี้นะคะคน อันนี้รถหนู
อ๋อแล้วเขาล้มตรงไหนชี้หน่อยอ๋อตรงนี้เลย โอเค
จากกรณีคลิปที่เผยแพร่ทางยูไลท์ครับ เบื้องต้นเรื่องราวเป็นไงครับ
ครับจากการตรวจสอบให้ลูกตำรวจเข้าไปดูพื้นที่นะครับ และตรวจสอบทราบภายหลังว่า ผู้เสียหายที่ถูกชกนะครับร่วงลงไปเป็นนักท่องเที่ยวชาวเกาหลี โดยนั่งมอเตอร์ไซค์คู่กรณีมาลงตรงจุด แอร์บาร์นะครับปากสาย5สาย2แล้วไม่มีตังค์ชำระ ค่าวินมอเตอร์ไซค์ครับก็เลยผลักอกกับ มอเตอร์ไซค์รับจ้าง และเกิดอาการ มอเตอร์ไซค์รับจ้าง ชกต่อยลงไปหนึ่งหมัดแล้วร่วงล้มลงกับพื้นฟุบ ครับ ได้ไม่ติดใจเอาความครับหายไปเลยครับไม่มีการมาแจ้งความเท่าที่เช็คมาทางสถานีเมืองพัทยา
แล้วเกี่ยวอย่างนี้พูดถึงถ้าเกิด จะมาแจ้งความเอาผิดเราก็ต้อง
ครับก็จะต้องตามวินมอเตอร์ไซค์มาดำเนินคดีครับ